นะครับคนที่ได้ ลำดับที่หนึ่งในวันนี้ได้แก่
หนุ่มลำพู
<laughs> เป็น เป็น <laughs> เป็น สุภาพบุรุษแน่เป็นสุภาพบุรุษคนนั้น มีชื่อว่า ปาดไม่ส่งกันเลย โอ้ยเหยินได้เหยิน อัศวินแสวงผลครับ
ครับ
น้องขอรางวัลให้อาจารย์สอครับอาจารย์สอมอบให้พร้อมกับซองเลยฮะ
ครับแสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพบกันวันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
ครับ ครับผม อัศวินแสวงผลครับ ครับผม ไม่เป็นไรครับแล้วก็คนที่เข้ารอบมาเป็นลำดับที่สองครับได้แก่ชาญสนดาครับรับซองปัจจัย <laughs> กำลังใจจากเราครับ
ยินดีด้วยนะครับ
อันนี้ได้เข้ารอบเลยนะฮะไปชิงชนะเลิศนะครับในรอบปีและคนที่เข้ารอบอีกคนหนึ่งได้แก่ ประมวลชินศรีครับอันนี้ได้ไป
ครับ
ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
เดี๋ยวพบกันวันที่สามสิบเอ็ด
นะ หลังจากที่พยายามมาสอง สองสัปดาห์ นักร้องที่ประกวดของสัปดาห์นี้ที่ผ่านเข้ารอบอันดับหนึ่งได้แก่ ได้แก่ แก่ได้ ว่าเหยินเนย เป็นนักร้องสุภาพบุรุษหนุ่มหน้าตาดีมีนามว่า
สอสุทัศน์หรือเปล่าครับ
สัมพันธ์จันโคตรครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอขอชุดหนึ่งครับ ของของที่ระลึกอีกชุดหนึ่งนะ นะฮะ
ครับยินดีด้วยก็เพื่อที่จะพบกันวันที่สามสิบเอ็ดด้วยนะครับ
ครับผม นะครับครับผม นะจะ <laughs> จะมาคนสวย และผู้ที่ได้เข้ารอบเป็นคนที่สองในรอบสัปดาห์นี้นะครับได้แก่ อนนท์พรหมสิทธิ์ครับแน่ อนนท์พรหมสิทธิ์ครับโอ้วิ่งเลยคุณลุงจะจ้าก็ได้คุณลุงเป็นห่วงสุขภาพนะลุง มามาลุงมามาจากอโยธยาใช่ไหมลุงมาลุงมา รับเอาซองสักสองซองไปโอ้ <laughs> อนนท์พรหมสิทธิ์ครับนอกจากนั้นก็รับน้ำใจจากพวกเราครับ
ครับ เชิญครับ
ครับรับเลยครับนะฮะให้ไปฝึกปรืออย่าท้อถอยอย่าท้อถอย ท้อได้แต่อย่าถอยนะมากันทุกวันพุธขอบคุณมาก ครับผม เลยเลย <laughs> คนคนนี้ต้องมอบเป็นเอามามาซองใส่ ใส่ซองให้หน่อย <laughs> ขอซอง <laughs> มันไม่พอ
ต้องขอบคุณทุกท่านนะพี่หนุ่มนะ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่มามาช่วยสร้างสรรค์บรรยากาศสำหรับ
อ่า ครับ ใช่
เอ็น บี Zone
ครับผม
ครับ
เงินที่ได้อาจจะน้อยแต่ว่ามากด้วยน้ำใจครับเรามอบให้จากน้ำใจเวทีการประกวดครับนะวันนี้เวลาหมดเวลาครับผมหนุ่มลำพูอาจารย์สุทัศน์สุปัญญาและก็จ่าวอครับพร้อมนักร้องบนเวทีแห่งนี้จากลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนวันพุธหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้โชคดีมีเงินใช้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ